ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปของ Nissan March อีกแล้วนะครับ กล่องควบคุม Daylight ของ Nissan March ที่เป็นรูปตัว V นะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสาเหตุการเสียของกล่องนะ การเสียของกล่องนี่ก็มีหลายกรณีมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีบางกรณีที่เกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับ แต่ก็พบเจอได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ อ่าหนึ่ง ก็คือดับข้างเดียวนะครับผมกล่องเสียนะ กล่องเสียแน่นอน แล้วก็ดับสองข้างกล่องเสียเหมือนกันนะครับ แล้วก็ กล่องเสียแบบฟิวส์ขาดนะครับ กล่องเสียแบบฟิวส์ขาดถ้าหากว่าได้กล่องนี้ไปนะครับ ถ้าหากว่าเสียบต่อแล้วไฟไม่ติดนะ ให้ดูที่ฟิวส์นะ ก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในช่องทางเพจนะครับ เพจชื่อ ดี ไอ วาย Resistor Lighting นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง อ่า เมื่อเปลี่ยน เมื่อเปลี่ยนไก่กล่องตัวของผมไปเนี่ย แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งหรือว่าระยะหนึ่งหรือว่านานๆประมาณสักก็ไม่ถึงปี จะมีหลอด Daylight ข้างใดข้างหนึ่งดับนะครับ อันนั้นคือกรณีของเดี๋ยวผมต้องอธิบายในกล่องของผมนี่ก่อน ในกล่องของผมเนี่ยสายไฟที่ต่อไปหาหลอดสองชุดเนี่ย คือมาจาก output นะครับ output จุดเดียวกันนะครับผม นี่นะ สายไฟสองชุดเนี่ยก็คือมาจากจุดเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าดอกหลอด Daylight ดับไปข้างหนึ่งไม่เกี่ยวกับกล่องนะ <laughs> บางคนคิดว่ากล่องเสียนะครับ บางคนคิดว่ากล่องเสียนะ ก็ไม่เกี่ยวกับกล่องนะ จะเป็นที่หลอดทำไมหลอดมันถึงมีอาการดับนะครับ กรณีนี้ พบเจอมาที่ผมเจอมาเนี่ยคือหนึ่งครั้งนะครับ การเสียจุดนี้เนี่ยคือกล่องเดิมเนี่ย กล่องเดิมของมันเนี่ยก่อนที่มันจะเสียเนี่ยมันจะมีการบูตไฟนะ อันนี้คือกรณีหนึ่งที่มันเสียนะ บูตไฟสูงเกินกว่าที่หลอดจะรับได้นะครับ แล้วก็กล่องมันก็เสียพังไป ส่งผลทำให้ตัวหลอด Daylight เนี่ยมีการเสื่อมนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเปลี่ยนกล่องใหม่เข้าไปแล้ว แสงมันก็ยังติดอยู่ แต่ว่าการเสื่อมเนี่ยมันก็จะลามไปลามไปเรื่อยๆ แล้วแต่ระยะเวลาที่มันจะดับนะครับ จนถึงจุดที่ว่าหลอดมันเสียชัดเจนนะ อันนี้คือกรณีหนึ่งนะครับ ที่ พบเจอได้น้อยมากนะครับ ต้องอธิบายให้ ได้รับทราบรับฟังก่อนนะ อันนี้วางขายใน Shopee Lazada นะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อโดยตรงได้ผ่านทางเพจได้นะครับ ราคากล่องรุ่นทั่วไปอันนี้คือการทำงานปกติก็คือเปิดไฟหน้าแล้ว Daylight ดับนะครับ ก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เปิดแสง เอ้ย เปิดไฟหน้าแล้วลดแสงตอนกลางคืนนะ ลดความเข้มของแสงตอนกลางคืนให้เป็นรูปตัว V สวยๆตอนกลางคืนนะ ก็สวยงามนะ ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าจะซื้อรุ่นนี้ แล้วก็ อ่ามีอะไรเนี่ย ก็ราคาราคาไม่ถึงพันบาทนะครับ <laughs> ในขณะที่ของศูนย์เนี่ยก็ทุกคนก็รู้รู้รู้กันอยู่เนาะ อ่ะโอเค ถ้ายังไงแล้วก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ DIY Resistor Lighting นะ ทักแชทข้อความมาโดยตรงนะครับนะครับ ถ้าผมว่างผมก็จะตอบให้นะ โอเค